แผ่นดินสยามงามประท้วงว่าเมืองทอง ได้ครอบครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมี ใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรือง สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่นนา ควรแก่งามงามสุดอยุธยา นั่นไม่ใช่ว่าจากขสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี มือไทยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็นำข่าวมาอ่านให้ฟังนะคะ ข่าวแรกนี้มาจากคมชัดลึกออนไลน์นะคะ สุดโหดเผยภาพกล้องวงจรปิดมือปืนจ่อยิงตัวเก่งผู้สมัครชิงผู้ใหญ่บ้าน ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกำแพงแสนได้รับแจ้งเหตุ มีมือปืนขับรถจักรยานยนต์เข้ามาจ่อยิงหนุ่มใหญ่ตัวเก่ง ว่าที่ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 เหตุเกิดที่พื้นที่หมู่ 8 ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม บริเวณหน้าร้านค้ามีกลุ่มคนนั่งล้อมวงโต๊ะม้าหินหน้าร้าน จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งขับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้ สวมหมวกปีกสีขาว พร้อมเสื้อแขนยาวสีขาวดำ กางเกงสามส่วนและสวมหน้ากากอนามัย ได้ขับรถจักรยานยนต์มาจอดประชิดโต๊ะที่มีชายหนุ่ม4คนกำลังนั่งคุยกัน จากนั้นมือขวาได้ล้วงกระเป๋ากางเกงด้านขวาแล้วชักปืนจ่อยิงคนในกลุ่มนั้นจากนั้นคนในกลุ่มก็แตกหนีกระเจิง ส่วนชายผู้ที่วิ่งหนีออกมานอกถนนและล้มลง มือปืนได้ตามมาประกบยิงซ้ำจนแน่นิ่ง แล้วรีบ วิ่งมาที่รถจักรยานยนต์ขับหนีไปทางไร่อ้อย บ้านหนองจิก ห้วยลำเจียก รางเกต หลังก่อเหตุหลบหนีไปในความมืด ในส่วนคนเจ็บมีพลเมืองดีต่างช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล กำแพงแสนและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทราบชื่อผู้เสียชีวิต คือนายประดิษฐ์อินทนินอายุ 47 ปี อยู่ ที่หมู่ 8 ตำบลหนองกระทุ่ม จังหวัดนครปฐม จากการสอบถามผู้ใหญ่ ชัยวัฒน์ แซ่อึ้ง หมู่ 8 ทราบว่านายประดิษฐ์ผู้เสียชีวิตเมื่อก่อนก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ และมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างตามโครงการต่างๆ และชอบช่วยเหลืองานด้านสังคม ทราบว่าคล้ายจะลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลหนองกระทุ่ม ที่จะหมดวาระลงเดือนมกราคม 2565 ส่วนสาเหตุการยิงยังไม่ทราบสาเหตุ จะต้องรอการสืบสวนสอบสวนจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อน ในขณะนี้ร่างของผู้เสียชีวิต ส่งผ่าชันสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะต้องเชิญคนทั้งหมดที่นั่งอยู่ด้วยกันในวันเกิดเหตุมาสอบถามในชนวนการก่อเหตุยิงเผาขน จนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ ข่าวต่อมาจาก Manager ออนไลน์นะคะ กังวลกลุ่มแพทย์สิงคโปร์ร้องระงับ การฉีดวัคซีน mRNA หลังพบว่าเด็กวัย 13 ปีเสียชีวิตในสหรัฐ แพทย์กลุ่มหนึ่งเขียนจดหมายเปิดผนึกส่งถึงคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนโควิด-19 ของสิงคโปร์ เรียกร้องให้ระงับการฉีดวัคซีน mRNA ให้แก่เยาวชน จนกว่าทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐ หรือ CDC จะให้ความเห็นถึงสาเหตุของการเสียชีวิตของเด็กชายวัย 13 ขวบรายหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นหลังฉีดวัคซีน mRNA แต่ไม่ระบุว่าเป็นของไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานี่จะเป็นวัคซีนที่เป็น mRNA นะคะ จดหมายเปิดผนึกที่เขียนในนามกลุ่มกุมารแพทย์ แพทย์ปฐมภูมิ ผู้เชี่ยวชาญศัลยแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป ซึ่งมีความกังวล และร่วมลงนามโดยบรรดาผู้ประกอบวิชาชีพด้านการแพทย์จำนวนหนึ่งในสิงคโปร์ ถูกโพสต์ลง Facebook เมื่อวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายน โดยผู้เขียนเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เลื่อนฉีดวัคซีน mRNA แก่เยาวชนออกไปช่วงสั้นๆ อันเนื่องจากเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ในสหรัฐ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐหรือ CDC เริ่มการสอบสวนการเสียชีวิตของเด็กวัย 13 ปีรายหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นเพียง 3 วันหลังจากที่เด็กรายนี้ได้รับวัคซีนต้านไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เข็มที่ 2 แต่ไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นของยี่ห้อใด วัคซีนที่ได้รับอนุมัติในการใช้ในสหรัฐประกอบไปด้วยไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค โมเดอร์นา และจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ซึ่งทั้งหมดก็ล้วนใช้ในสิงคโปร์ด้วยเช่นกัน ทางคณะแพทย์ที่ร่วมลงนามในจดหมายเปิดผนึกดังกล่าวเร่งเร้าว่า CDC ควรใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์ในการแสดงข้อมูลที่หนักแน่นและชัดเจนเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเด็กชายรายดังกล่าว และความเป็นไปได้ที่มันอาจเชื่อมโยงถึงการฉีดวัคซีน พวกเขาระบุว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นเร่งด่วน เพราะสิงคโปร์เป็นชาติหนึ่งซึ่งกำลังเดินหน้าโครงการฉีดวัคซีน mRNA เชิงรุกมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งคาดหมายว่าจนถึงตอนนี้มีเด็กผู้ชายฉีดวัคซีนไปแล้วอย่างน้อย 200,000 คน ท่ามกลางความกังวลที่เริ่มลุกลามพ่อแม่ผู้ปกครองชาวสิงคโปร์ได้จัดทำหนังสืออุทธรณ์ฉบับหนึ่งร้องขอให้เจ้าหน้าที่ของเกาะแห่งนี้ระงับฉีดวัคซีนบุคคลอายุต่ำกว่า 30 ปีโดยเฉพาะเด็กนักเรียนอายุตั้งแต่ 12-15 ปีจนกว่าการสอบสวนของทาง CDC จะเสร็จสมบูรณ์จนถึงตอนนี้มีผู้ร่วมลงนามแล้วราว 2,000 คนในวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายนทางคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนโควิด -19 ยืนยันว่ารับทราบเกี่ยวกับจดหมายเปิดผนึกของทางคณะแพทย์แล้วและทางเจ้าหน้าที่ให้คำรับประกันว่าพวกเขาจะติดตามข้อมูลทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับโลกอย่างใกล้ชิดเพื่ออัปเดตคำแนะนำเป็นระยะระยะแต่ณเวลานี้ประเมินว่าประโยชน์ของวัคซีนโควิด -19 ยังมีมากกว่าความเสี่ยงจากตัวไวรัสเอง ความเห็นของผู้อ่านนะคะ ไวรัสมีอันตรายนะคะ วัคซีนก็มีอันตรายค่ะ ไม่ทราบว่าสองอย่างนี้อะไรจะอันตรายกว่ากันนะคะ วัคซีนอาจจะอันตรายน้อยกว่าแน่ใจหรือว่าอาจจะอันตรายได้พอๆกันนะคะ ความเห็นของผู้อ่านไม่เชื่อถือวัคซีนเลยค่ะ เชื่อถือในสมุนไพรของประเทศของเรามากกว่าค่ะ มาต่อนะคะ คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนโควิด -19 ของสิงคโปร์ยังคงแนะนำให้เดินหน้าฉีดวัคซีนแก่เยาวชนต่อไป แต่ระบุว่าในมาตรการป้องกันไว้ก่อนเด็กๆควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายหนักๆเป็นเวลา1สัปดาห์หลังฉีดวัคซีนโดสที่2และให้ติดต่อแพทย์ทันทีในกรณีที่เกิดอาการแทรกซ้อนทางสุขภาพใดๆ โครงการฉีดวัคซีนในสิงคโปร์กำลังเดินหน้าเต็มพิกัดโดยตอนนี้ประชากรมากกว่า 2 ล้านคนจากทั้งหมด 5.7 ล้านคนฉีดวัคซีนครบ 2 โดสแล้ว ขณะที่ดินแดนแห่งนี้ตั้งเป้าฉีดวัคซีนครบ 2 โดสให้ได้ราว 2 ใน 3 ของประชากร กลุ่มคณะรัฐมนตรีของสิงคโปร์ประกาศผ่านบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ Straits Times ว่าพวกเขาจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์รับมือกับไวรัสแบบสุดขั้ว โดยมีแผนยกเลิกคำสั่งแบนด้านการเดินทางและใช้ชีวิต ปกติร่วมกับโควิด-19 ในขณะที่ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ยังคงกลายพันธุ์ไม่หยุดหย่อน เราไม่อาจกำจัดมันให้หมดไป แต่เราสามารถเปลี่ยนโรคระบาดใหญ่เป็นบางอย่างที่เป็นภัยคุกคามน้อยกว่าเดิมมาก อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่หรืออีสุกอีใส ใช้ชีวิตของเราร่วมกับมัน เจ้าหน้าที่ของสิงคโปร์ระบุ ช็อกกันทั้งโซเชียล ซื้อขายหน้ากากผู้ป่วยโควิด-19 หวังจะติดเชื้อเรียกรับเงินประกัน พบเรื่องราวน่าตกใจในโซเชียล พบ ว่ามีบางกลุ่มที่พยายามจะติดเชื้อโควิด-19 ถึงขนาดซื้อขายหน้ากากอนามัยของผู้ป่วยโควิด หวังนำเงินค่าประกัน บางรายทำกันเป็นครอบครัว หวังตั้งตัวได้ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ผู้ใช้เฟซบุ๊กราชสีห์จิตอาสา ออกมาแชร์เรื่องราวน่าตกใจที่เกิดขึ้นในสังคม โดยในโพสต์ดังกล่าวเล่าว่า ชุมชนบางแห่งตั้งใจที่จะติดโควิด-19 เนื่องจากต้องการได้รับเงินประกันมาใช้จ่าย บางครอบครัวมีกัน 5 คน ติดโควิดกันทั้งบ้าน สามารถนำเงินประกันมาตั้งตัวได้เลย บางรายพยายามถึงขั้นนำหน้ากากอนามัยของผู้ป่วยมาสวมใส่ต่อ บ้างก็ดื่มน้ำที่ติดน้ำลายของผู้ป่วย มีถึงขั้นซื้อขายหน้ากากอนามัยของผู้ป่วยกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามพบว่าบริษัทประกันภัยหลายแห่ง ยกเลิกแผนการขายประกันโควิด-19 ประเภทเจอจ่ายจบ รวมทั้งยกเลิกการปรับเงื่อนไขความคุ้มครองหลายรายการ เช่น งดรับบุคลากรทางการแพทย์ และปรับโปรแกรมการขายมาเป็นการคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลอาการโคม่าเท่านั้น และอาการแพ้วัคซีนโควิด-19 แทน ตอนนี้มาดูข่าวของ Post Today นะคะ ที่ เขาพูดถึงว่ามีการประกาศของจุฬาราชมนตรี หรือผู้นำของศาสนาอิสลามนะคะที่ ศาสนาอิสลามนะคะมีข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็เป็น อยู่ในคำสอนของศาสนาอิสลามนะคะแล้วก็เป็นคำประกาศของจุฬาราชมนตรีนะคะ มีว่า อย่าได้สังหารตนเองโดยกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดลงไปอันเป็นเหตุให้ต้องเสียชีวิตในโลกนี้แท้จริงแล้วอัลเลาะห์นั้นโปรดปรานยิ่ง ต่อพวกเจ้าในประการที่ทรงห้ามพวกเจ้ามิให้สังหารตนเอง นี่เป็นคำสอนในศาสนาอิสลามนะคะเขาก็มีคำสอนแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาเอามาเผยแพร่หรือเอามาย้ำเอามาสอนกับศาสนิกของเขาใช่ไหมคะหรือผู้นับถือศาสนาอิสลาม แล้วคำสอนในพุทธศาสนาล่ะคะ ชาวพุทธรู้กันบ้างหรือเปล่าว่าคำสอนในพุทธศาสนามีว่าอย่างไร มีการเอามาประกาศย้ำๆ พูดให้ฟังให้เข้าใจโดยที่คนที่ไม่รู้ให้รู้หรือคนที่รู้แล้วให้ ตระหนัก ให้เข้าใจมากขึ้นมีบ้างไหมก็ไม่มีเลยนะคะ คำสอนในพระพุทธศาสนานะคะ ห้ามนักห้ามหนานะคะในการที่จะ ทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวเองอะค่ะ โดยเฉพาะการฆ่าให้ตายนะคะฆ่าตัวเองให้ตายเนี่ย ในทางพระพุทธศาสนาห้ามนักหนาเลยนะคะบอกว่าไม่มีทางที่จะไปสุคติภูมิได้เลย ถ้าฆ่าตัวตายจะต้องไปลงนรกก่อนเลยค่ะไปลงอย่างเดียวเลยถ้า แม้จะทำบุญอะไรมามากมายนะคะถ้าฆ่าตัวตายแล้วเนี่ย คือมันเป็นกรรมที่หนักมากเลยนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะที่จะฆ่าตัวเองนะคะ ชาวพุทธมีความรู้ในทางพระพุทธศาสนาตรงนี้กันบ้างไหมทำไมจึงมีข่าวการฆ่าตัวตายเยอะมากๆมันไม่ควรจะมีข่าวการฆ่าตัวตายในเมืองแห่งพุทธศาสนา หรือประเทศของเราเลยนะคะ ไม่ควรจะมีเลยค่ะ นั่นแสดงว่าคนในประเทศของเราเป็นไม่ใช่ชาวพุทธเลยนะ ไม่มีความรู้ในทางพุทธศาสนาแล้วก็ไม่มี คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาอยู่ในจิตในใจเลย เหมือนประเทศนี้ไม่มีศาสนาไม่มีพุทธศาสนาเลยอ่ะ การกระทำที่เห็นเยอะแยะที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะ ประเทศของเราเป็นเมืองพุทธนะคะมีพุทธศาสนานะคะ คำสอน มี อย่างดีเยี่ยม ทำไมถึงยังมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ ทำไมยังมีการฆ่าตัวตายอย่างมากมายได้อย่างนี้ นะคะ ฉะนั้น ควรจะรู้นะคะว่าคำสอนในพุทธศาสนามีว่าอย่างไร เราต้องตระหนักนะคะ แล้วก็ปฏิบัติให้ได้นะคะ พระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้แล้วนะคะ ทรงเห็นทุกอย่างแล้วนะคะ ว่านรกสวรรค์มีจริง การฆ่าตัวตายนั้นจะทำให้เราตกนรกหมกไหม้ทุกข์ทรมานอย่างมากๆ อย่างแสนสาหัส ดังนั้นจะต้องอดทนนะคะ จะ ต้องไม่ทำร้ายตัวเอง จะต้องไม่ฆ่าตัวตายนะคะ ขอให้ข่าวการฆ่าตัวตายอย่าได้มีขึ้น อย่าได้เกิดขึ้นอีกในประเทศของเรา ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งพุทธศาสนานะคะ แล้วก็เชื่อด้วยค่ะว่าในคำสอนของศาสนาคริสต์ ก็ไม่ได้สอนให้ฆ่าตัวตายค่ะ ไม่แน่ใจแต่คิดว่าก็ไม่ได้สอนเช่นนั้นนะคะ ถ้าสอนเช่นนั้นคิดว่า ก็ไม่ควรจะได้รับการนับถือนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รักตัวเองแล้วเนี่ย จะไปรักคนอื่นได้อย่างไร นะคะ มาฟังข่าวต่อไปนะคะ ข่าวนี้มาจาก ข่าวสดออนไลน์ค่ะ สวนทุเรียนผวากองทัพตะเข็บแดง จำนวนมหาศาลไต่ยั้วเยี้ย กัดกินใบเสียหายนับร้อยต้น สวนทุเรียนผวาในพื้นที่กองทัพตะเข็บแดงจำนวนมหาศาล ไต่ยั้วเยี้ยกัดกินใบเสียหายนับ100ต้น ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลอ่างคีรี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี วันที่ 28 มิถุนายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่แปลงปลูกทุเรียนหมอนทอง ซอยทุ่งตาอิน หมู่ 3 ตำบลอ่างคีรี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี มีเกษตรกรแจ้งว่ามีกองทัพแมลง 100 ขา ไม่ทราบชนิดจำนวนหลายหมื่นตัว บุกเข้ามากัดกินใบทุเรียน ได้รับความเสียหายจำนวนกว่า 100 ต้น ตลอดจนพืชชนิดอื่นๆที่ปลูกไว้ ขณะที่เจ้าของสวนต่างทำการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดแมลง ให้กับต้นทุเรียน จากการตรวจสอบพบว่าเป็นแมลงลักษณะลำตัวเป็นปล้องสีแดงสลับดำ ความยาวประมาณ 3-5 เซนติเมตร มีขาคู่ขนาบตัว จำนวน มาก คล้ายกับกิ้งกือ เกาะรวมกันเป็นกลุ่มก้อนจำนวนกว่า 40-50 ตัว กระจายอยู่ตามใบและกิ่ง ตลอดจนซอกลำต้นทุเรียน โดยกำลังกัดกินผิวของใบทุเรียนพร้อมกับถ่ายมูล เหมือนกับหนอนและแมลงศัตรูพืชทั่วไป ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ เราจะจากกันไปด้วย ข่าวและภาพน่ารักนะคะ ข่าวนี้มาจากคมชัดลึก และ ภาพและข่าว มาจากคมชัดลึกออนไลน์นะคะ จบพีคเจ้าของเห็นน้องหมายิ้มแปลกๆ เดินไปดูใกล้ๆเท่านั้นแหละ ฮากันลั่นบ้าน เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวสุดฮาในโลกโซเชียลในตอนนี้ เมื่อเพจ Facebook นายแมวพเนจรได้โพสต์ภาพของน้องหมาแสนรักที่มีวีรกรรมสุดแสบ แอบใส่ฟันปลอมของคุณยาย โดยเพจนายแมวพเนจรได้เขียนข้อความเล่าเรื่องราวว่า เมื่อวานนี้เวลา 10 นาฬิกาทั้งบ้านช่วยกันหาฟันปลอมของยาย ยายบอกว่ายายเอาวางไว้ที่โต๊ะ หน้าทีวี ตอนแรกคิดว่ายายต้องลืมแน่ๆ หากันเกือบชั่วโมง สำลี ชื่อสุนัข เดินผ่านมาทำหน้ายิ้ม ตอนแรกไม่เอะใจอะไรคิดว่าในใจ ฟันของมันก็ดูแปลกๆ พอตั้งสมาธิมองไปดีๆ อ้าว ฟันปลอมของยาย ซึ่งจากภาพถ่ายก็จะเห็นความแสบของน้องหมาดังกล่าว ที่ยิ้มโชว์ฟันเรียงสวยสะดุดตา แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ฟัน ของมัน แต่เป็นฟันปลอมของคุณยายที่หายไปหลังจากที่หากันทั่วบ้านอยู่นาน งานนี้ทำเอาคนรักสัตว์ทั้งหลายต่างเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์กันสนั่นว่า เห็นภาพแล้วน่ารักจริงๆ พร้อมบอกอันนี้ให้หมาเถอะ ยายไปซื้อใหม่ดีกว่า ขณะที่ลูกเพจบางคนได้ตั้งข้อสังเกตว่า หมามันจะใส่เองได้เหรอ หรือว่าคนใส่ให้ วันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ด้วยภาพของสุนัขใส่ฟันปลอมค่ะ แผ่นดินสยามงามเพราะทุ องว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรอดตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู่ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างกูกลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย